เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยครับผมวันนี้เราจะมาลง mod ภาษาไทยเกมที่มีชื่อว่า Into the Dead Our Darkest Day ครับผมก็เกมนี้ครับเป็นผู้พัฒนา mod นะครับผมนะที่มีการทำ mod ภาษาไทยเกมนี้ขึ้นมาครับผมมีการแปลไปแล้วประมาณ 95% ครับ 95% เนี้ยเราสามารถใช้ได้ยันจบเกมครับผมก็จะมีในส่วนของเนื้อเรื่องที่แปลไปแล้วประมาณ 95% ส่วนอีก 5% เนี่ยก็ยังไม่มีการแปลเพิ่มครับผมนะแต่จริงๆอ่ะมันไม่ติดอะไรมากครับ เพราะว่ามันนิดเดียวจริงๆนะครับผมนะไม่น่าติดอะไรมากครับผมส่วนเรื่องระบบตัวละครข้อมูลต่างๆของตัวละครผู้รอดชีวิตคนอื่นๆหรือแม้กระทั่งบทข้อความ dialogue ที่ มันสุ่มอยู่ใน shelter ครับผมแล้วก็ในส่วนของหน้าเมนูปุ่ม button ต่างๆครับ บทสนทนาของตัวละครที่คุยกันอ่ะตอนนี้ก็มีการแปลให้ครบแล้วนะครับผมนะ ขาดก็แค่ในส่วนของเนื้อเรื่องอีก 5% เท่านั้นครับผมนะก็สามารถไปเล่นกันได้ครับผมแบบ enjoy เลยส่วนวิธีการโหลดครับตอนนี้ ขั้นแรกครับให้เรามาที่เพจนี้ครับผมนะ นี่เลย เพจไม่พร้อมไม่แจกครับผมเห็นไหมก็คือเพจเขาก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับผมแนะนำว่าให้กดติดตามไว้นะครับผมนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีเกมอีกหลายเกมที่เขามีการทำ mod ภาษาไทยเพิ่มด้วยนะครับผมนี่ครับ เป็นประมาณนี้ส่วนใครที่หาชื่อเพจหรือหาเพจเขาไม่เจอเนี่ยหรือค้นหาแล้วมันไม่เจอจริงๆเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ได้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับผม ส่วนต่อไปครับให้เราเข้ามาที่ในส่วนของตัวโพสที่เขาโพสต์ไว้ก่อนหน้านี้ครับผมส่วนผมก็จะอยู่ช่วงประมาณ5วันที่แล้วครับผมนะ ก็จะมีในส่วนของเป็นโพสต์นี้ครับ อัปเดตอีกรอบครับผมเกมมีการแปลไปแล้วประมาณ 95% ส่วนใหญ่ก็อยู่ในเกมปัจจุบันครับผมซึ่งจะมีอยู่ประมาณ2ลิงก์ครับผมนะย้ำนะครับว่า2ลิงก์ซึ่งลิงก์แรกที่เราต้องโหลดเนี่ยก็คือลิงก์ mod ภาษาไทยครับผมนะก็คือลิงก์ตัวนี้ นี่ครับตัวนี้แหละตัวที่ผมคุมเป็นเนี่ยเห็นไหมให้เรากดคลิกเข้าไปได้คลิกเข้าไปได้เลยครับผมนี่ พอกดคลิกเข้าไปแล้วให้เราทำการดาวน์โหลดครับนี่ไงไฟล์สังเกตนะครับผมไฟล์จะอยู่ที่ประมาณ 91.18 KB ครับผมนะย้ำนะครับผม 91.18 KB ให้เราโหลดไปเลยครับตอนนี้ผมก็โหลดมาเรียบร้อยครับ พอโหลดมาเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะไปอยู่ที่หน้าดาวน์โหลดของเรานะครับผมนี่เห็นไหม เสร็จแล้วครับให้เรากดคลิกเข้าไปที่ ไฟล์ที่เราโหลดมาครับปุ๊บกดคลิกเข้าไปเลยครับผมคลิกเข้าไปเลยนี่ครับก็จะเจอกับไฟล์ Into the Dead ไทย 0.4 ครับให้กดคลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้าไปแล้วครับเขาจะมีอยู่2ไฟล์ครับผมไฟล์แรกก็คือ loc.english ครับผมนะส่วนไฟล์ที่2ครับก็เป็นวิธีติดตั้งครับซึ่งเอาจริงๆอ่ะเพื่อนๆคนไหนที่ดูผมแล้วผมพูดงงๆหรือไม่เข้าใจเนี่ยก็สามารถไปดูวิธีติดตั้งของเขาได้ครับผมนะเขาก็จะมีเขียนไว้ให้ใน Notepad ส่วนใครที่อยากเห็นภาพประกอบมากกว่าก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยครับผม วิธีต่อไปครับให้เรากดคลิกขวาครับหรือกด Ctrl C ก็ได้กด Copy ครับผมกดไว้เลยนะครับผม Copy ไว้กด Copy อีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วครับให้เรากลับมาที่ตัวเกม Steam ครับปึ๊บกดคลิกเข้ามา ให้เรามากดคลิกขวาแป๊บหนึ่งนะแต่ผมต้องปิดเกมก่อนโอเคปิดก่อนครับ หลังจากที่ผมปิดเกมไปแล้วให้เรากดคลิกขวาที่ตัวเกมครับผมนะ กดคลิกขวาครับให้เข้ามาที่ตัวจัดการครับผมตัวนี้ กดเปิดหาไฟล์ในเครื่องครับปึ๊บกดเข้าไปเลย คราวนี้เขาก็จะเด้งมาหน้าในส่วนของไฟล์ของตัวเกมครับผมให้เรากดเลือกที่โฟลเดอร์ตัวนี้ครับ into the dead our darkest day underscore data ครับ กดตัวนี้เลยครับผมนี่กดตัวนี้ให้เรากดคลิกเข้าไปเลย เสร็จแล้วมันจะมีอยู่ประมาณ4ไฟล์ครับเป็น4โฟลเดอร์ครับผมนี่ครับก็ให้เราเลือกที่โฟลเดอร์ตัวนี้ นี่ครับเดี๋ยวผมขยายให้ดูนะ ปึ๊บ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  ตัวนี้ครับผมนี่เลย streaming asset ตัวนี้ครับให้เรากดคลิกเข้าไปเลยครับผม ปั๊บ อันนี้ให้เราเลือกที่ไฟล์ตัวแรกครับเป็น asset bundle ครับผมตัวนี้เห็นไหมตัวที่ผมคุมให้ กดคลิกเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วตอนนี้มันจะไม่มีอะไรโฟลเดอร์ครับผมนะให้เรากดControl V ครับผมหรือกด วางครับ นี่เลยปึ๊บ ซึ่งไอ้ไฟล์ตัวนี้ก็คือไฟล์ที่เราไป Copy มาจากตัวนี้ครับผมนะนี่เลยครับเห็นไหม ที่เรา Copy มาเมื่อกี้เนี้ยผม Copy ให้อีกทีนึงเนี่ยเดี๋ยวผมแล้วก็มาที่ไฟล์ที่เราเปิดเมื่อกี้นี้ครับ ให้เรากดวาง ปั๊บอีกทีนึงก็ได้แต่จริงๆผมลงไปแล้วล่ะเมื่อกี้เนี้ยอันนี้ย้ำอีกรอบนึงครับเผื่อใครไม่ทันนะครับผม เสร็จแล้วครับตอนนี้ มันก็จะเป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยนะครับผมแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าภาษาไทยที่เราลงตัวเมื่อกี้เนี้ยมันจะเป็นภาษาไทยแบบนี้ครับ อ่ะอันนี้ผมก็ทำไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมเลยนะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมลงมาแล้วแล้วตอนนี้ผมก็ลบไปใหม่แล้วก็มาทำพร้อมๆกัน เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันหน่อยครับว่า mod ภาษาไทยที่เราโหลดมาตัวแรกเนี่ยมันเป็นไฟล์แบบไหน อ่ะ สังเกตครับตอนนี้เขามีภาษาไทยมาแล้วขึ้นมาแล้วครับผมคำเตือนเกมนี้มีแสงกับไฟกระพริบโอเคบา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 ครับผมสังเกตให้ดีครับ mod ภาษาไทยที่เราลงตัวนี้เขาจะมีภาษาแล้วก็มีในส่วนของวรรณยุกต์กับตัวสระเนี่ยที่มันจะค่อนข้างคลาดเคลื่อนครับผมนะอาจจะทำให้เราเนี่ยอ่านแบบงงๆซึ่ง ถามว่ามันผิดอะไรไหมมันก็ไม่ได้ผิดอะไรครับเพราะว่ามันแล้วแต่คนชอบอะจริงๆเขาก็แปลเราก็สามารถอ่านได้อยู่ดีครับเพราะว่ามัน ไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะคราวนี้ เราจะลองไปดูครับว่ามัน วรรณยุกต์กับตัวอักษรเนี่ยมันจะคลาดเคลื่อนแค่ไหนครับ เห็นไหมครับ ผมจะกดเริ่มใหม่ไปเลย ปุ๊บกดเริ่มใหม่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมก็คือก็แปลดีครับผมนะแปลดีทุกอย่างเลยแต่แค่เรื่องวรรณยุกต์มันจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยผมว่าไม่ค่อยมีปัญหาครับเห็นไหมคำว่ามุ่งมั่นครับผมหายไปนิดนึงอันนี้ผมก็ทำการข้ามก่อน โอเคครับเห็นไหมก็มีการแปลครบครับผมนี่ ในส่วนของ ฟอนต์ก็จะเปลี่ยนไปครับนี่ประมาณนี้เห็นไหม มีการไม่อันนี้จะนี้ไม่เอกก็หายครับอันนี้จริงๆก็ผมว่าไม่มีปัญหานะสามารถใช้ตัวนี้ได้ครับผมแต่สำหรับใครที่อยากจะใช้ฟอนต์ที่แบบสวยๆหรือใช้ฟอนต์ตัวเดียวกับที่ผมเล่นอยู่นะครับผมนะก็จะเป็นฟอนต์ตัวนี้ครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมออกเกมมานะครับผมก็จะเป็นฟอนต์ตัวนี้ครับให้เรากดมาที่เพจครับผมเพจเดิมเลย นี่ครับสังเกตนะครับผมเขาจะบอกว่ามีไฟล์ฟอนต์ไทยแยกมาให้อีกแต่ต้อง เขียนแบบแต่แบบแล้วก็ตัวใหญ่ๆครับผมนะว่าไฟล์ตัวนี้ใหญ่ประมาณ3จิก คือ3จิกนี่คือ <laughs> เยอะมากนะครับผมนะเป็นฟอนต์ที่เขาทำแยกมาให้ครับผมเราก็สามารถไปกดได้ครับแต่ตอนนี้ผมโหลดมาให้เรียบร้อยแล้ว ของผมเนี่ยคือโหลดมาเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วเพราะว่าไฟล์มันค่อนข้างจะใหญ่ต้องเตรียมไว้นิดนึงอันนี้ผมกากบาทออกไปก่อนครับ เอาล่ะใครที่อยากได้ฟอนต์ที่สวยๆครับผมก็สระไม่คลาดเคลื่อนก็มาที่ตัวนี้เลยครับผมปุ๊บกดคลิกเข้าไป ก็จะขึ้นว่า Into the Dead Thai Font ครับผมเห็นไหมนี่ตัวนี้ครับ สังเกตครับว่า ตรงคำว่าดาวน์โหลดเนี่ยก็จะเป็นไฟล์ที่มีขนาด 3.48 GB นะครับผมนะ4 3.48 จิกเห็นไหมครับให้เรากดโหลดได้เลยครับปุ๊บแต่ในกรณีนี้คือผมโหลดมาเรียบร้อยนะผมจะเข้ามาที่โฟลเดอร์ตัวนี้ครับInto the Dead นี่ผมจะกดมาที่ดาวน์โหลดครับ แล้วผมก็จะมาที่ตัวที่ผมโหลดไปก่อนหน้านี้ก็คือตัวนี้ครับผม ย้ำนะครับว่าไอ้ตัวที่ 3.48 จิกเนี่ยก็คือตัวนี้ที่ผมกำลังจะเข้าไปแล้วก็ใครที่โหลดเสร็จแล้วครับให้กดเข้ามาได้เลยครับผมปุ๊บ คราวนี้มันจะมีไม่ยุ่งยากครับผมนะเขาก็จะมีวิธีติดตั้งให้จริงๆวิธีติดตั้งก็คือวิธีเดียวกับวิธีแรกครับก็คือเราเอาไฟล์ตัวนี้ครับผมนะย้ำนะครับผมเป็นตัว common asset ตัวนี้ตัวเดียวเลยปุ๊บ ให้เรากด Ctrl C ครับหรือกดคลิกขวา Copy แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ตัวเกมครับผมนี่เลย โอเคตรงนี้ผมเอาออกให้ก็ได้เพราะว่าเผื่อกรณีใครงงนะครับผมนะให้เรากดคลิกขวาที่ตัวเกมมาที่จัดการเปิดหาไฟล์ในเครื่องครับปุ๊บ กดมาที่ Into the Dead ตัวนี้ครับผมนะนี่เลย แล้วก็ให้มาเลือกที่ตัวของ Streaming Asset ครับปุ๊บกดคลิกเข้าไป คราวนี้ให้เรามาเลือกที่โฟลเดอร์ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับตัวเดียวนะ Asset Bundle ครับผมกดคลิกเข้าไปครับ มันก็เป็นวิธีเดียวกับตัววิธีแรกครับผมนะให้เรากดคลิกขวาแล้วก็กดวางครับ ปุ๊บ กดวางไปได้เลย อันนี้ก็ต้องรอครับผมนะเพราะว่าไฟล์ค่อนข้างจะใหญ่เดี๋ยวเรามาดูครับว่าสองไฟล์ที่โหลดมาเนี่ยมันแตกต่างกันแค่ไหน โอเคลงเรียบร้อยครับก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้ที่เราใส่เข้ามาครับผมนะเห็นไหมครับ 3.986 แล้วก็คราวนี้ครับให้เรากดเริ่มเกมครับผมไปที่ตัวเกมเรากดเริ่มเล่นครับ ปุ๊บกดเล่นไป มาเดี๋ยวมาดูไฟล์แล้วก็ฟอนต์ที่เขาต่างกันออกไปครับปึ๊บ เห็นไหมครับว่าตัวฟอนต์เนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงต่างจากเดิมครับผมนะซึ่งอันนี้ก็ต้องอยู่ที่คนชอบนะครับผมว่าคุณชอบแบบไหนคุณชอบฟอนต์ที่แบบ อ่านแค่พออ่านเข้าใจอ่ะไม่เอายุ่งยากเลยมากก็สามารถใช้ตัวแรกได้ครับส่วนใครที่อยากได้แบบ advance แล้วก็อ่านแล้วมันดูแบบสบายหูสบายตานิดหน่อยก็เอาฟอนต์ตัวนี้ได้ครับผมแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันกินพื้นที่ประมาณ3 จุดจิกกว่าๆนะครับผมนะก็ต้อง <laughs> อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับผมว่าจะเลือกใช้แบบไหนโอเคผมก็จะกดเริ่มต่อเข้าไปครับ เรามาดูกันหน่อยว่า ฟอนต์ที่เขาให้มาเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหนครับผมกดเริ่มเกมใหม่เหมือนเดิมปึ๊บ อ่ะ อันนี้ เราก็ออกกันเลยครับข้ามเลย เห็นไหมครับว่าตอนนี้สระเขาจะไม่คาดเคลื่อนครับผมก็คือเขาจะอยู่ในตามจุดที่เขาควรจะอยู่ครับผมนะเนี่ยตรงสระไม้ทงไม้โทอยู่ครบหมดเลยครับผมแถมฟอนต์เนี่ยก็สามารถอ่านได้แบบสบายสบายตาครับผมนะนี่ครับ ก็หลักๆก็จะมีอยู่แค่ประมาณนี้ครับการลงมอดภาษาไทยเพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้กันได้ครับผมใครชอบแบบไหนก็ไปโหลดแบบนั้นได้ครับไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ที่สำคัญนะครับผมนะไอ้ไฟล์แรกเนี่ยคือคุณต้องมีครับผมส่วนไฟล์ที่2เนี่ยคือเราแค่ไปลงเพิ่มครับผมนะเพื่อที่จะเป็นการเหมือนเพิ่มฟอนต์เข้าไปครับผมนะเป็นการเปลี่ยนฟอนต์ส่วนตัวแรกก็สามารถใช้ได้ครับใช้พื้นที่น้อยแต่ก็จะเสียแค่เรื่องวรรณยุกต์จะอาจจะคลาดเคลื่อนไปนิดนึงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ครับผมนะชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หากคลิปนี้มีประโยชน์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ